สวัสดีค่ะ ช่องพรรณีสิพามาชมดอกดาวเรืองเตี้ยเด้อค่ะ ค่ะ ดอกดาวดอกดาวเรืองเตี้ยก็มี ดาวเรืองเตี้ย พันเตี้ยค่ะ ดาวเรืองพันเตี้ย นี่ค่ะ ขอเพื่อนมาปลูกค่ะที่แรกก็บ่รู้ดอก ว่าจิเตี้ยขนาดนี้ ขอเบี้ยน้อยๆเพื่อนมาปลูก อ้าว พอทันพอขาวผัดเป็นดอกวะเนี่ยเอายังได้คิดอยู่ว่าเอา คือมาเป็นดอกไว้แท้ ค่ะ ตั้งแต่แท้กับแม่นเงาะเป็นดาวเรืองพันเตี้ย งามอยู่ค่ะ งามอยู่งามอยู่ นี่พันใหญ่แต่กับว่าทันใหญ่ พันเตี้ยเป็นดอกก่อนพันใหญ่บ่ทันได้เป็นดอก ถ่ายให้เบิ่งค่ะเล็กๆน้อยๆ ว่ามันหนาหักดี <laughs> ว่าหนาหักดีแม่พรรณีก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ลงให้เบิ่งหนาหักอีหลีค่ะ ยังมาเห็นตัวจริงแฮงเป็นหนาหัก พอวอเพแว่อยู่ดอกเพิ่นก็ได้ ทั้งงามทั้งหนาหัก หลากสี นี่ค่ะถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆนี่ค่ะ ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ น่ารักน่ารัก แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้า เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ